ขายดีแต่เงินหายไปไหน เทคนิคบริหารเงินที่ทำให้ธุรกิจมีกำไรด้วย Profit First ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ขายดีแต่ไม่มีกำไร หรือเห็นตัวเลขกำไรในบัญชี แต่ไม่เคยเห็นเงินสดในธนาคาร สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคุณ Mike Michalowicz ผู้เขียนหนังสือ Profit First พบความจริงว่าปัญหาของ SME ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากยอดขาย แต่มาจากสมการบัญชีแบบดั้งเดิมที่สวนทางกับธรรมชาติของมนุษย์ สมการที่เราเรียนกันคือ ยอดขาย ลบค่าใช้จ่าย เท่ากับกำไร ฟังดูมีเหตุผล แต่มันทำให้กำไรกลายเป็นเศษเงินที่เหลืออยู่ปลายเดือน เพราะมนุษย์มีพฤติกรรมใช้จ่ายตามเงินที่เห็นในบัญชี เรียกว่า Parkinson's Law เงินมากเท่ากับใช้มาก จนไม่เหลือกำไรเลย ไมค์เลยเสนอสมการใหม่ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ยอดขาย ลบกำไรเท่ากับค่าใช้จ่าย หรือพูดง่ายๆก็คือ เก็บกำไรก่อนแล้วค่อยใช้เงินที่เหลือ นี่คือจุดที่ธุรกิจเริ่มเปลี่ยน เพราะเราบังคับตัวเองให้ความสำคัญกับกำไรเป็นอันดับแรก หรือ primacy effect และบังคับให้ธุรกิจรอดให้ได้บนเงินที่เหลือ แล้วเขาทำอย่างไรให้ระบบนี้ใช้ได้จริง ไมค์ให้ระบบปฏิบัติแบบจับมือทำ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เปิดบัญชี 5 บัญชี แยกเงินแบบชัดเจนตามหน้าที่ได้แก่ Income Profit Owners Com Tax และ OPEX เพื่อกันเงินสำคัญออกจากเงินที่ใช้จ่ายประจำวัน ขั้นตอนที่ 2 ใช้กฎ 10/25 ทุกวันที่ 10 และ 25 ให้โอนเงินจาก Income ไปยัง 4 บัญชีตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด เพื่อควบคุมพฤติกรรมใช้เงินอย่างเป็นระบบ ขั้นตอนที่ 3 บังคับความขาดแคลน เมื่อ OPEX เหลือขนาดจำกัด เราจะคิดก่อนใช้ หยุดฟุ่มเฟือย และเริ่มหาวิธีทำงานให้ดีขึ้นด้วยงบที่มี ถ้าเงินไม่พอ ห้ามดึงจากบัญชีกำไรเด็ดขาด แต่ให้เลือกตัดค่าใช้จ่าย หรือเพิ่มยอดขาย ขั้นตอนที่ 4 ซ่อนบัญชีกำไร บัญชี Profit และ Tax ควรเก็บไว้ที่ธนาคารอีกแห่ง ไม่มี ATM ไม่มีแอป ทำให้ถอนยาก และเงินจะงอกขึ้นเรื่อยๆ เป็นความมั่นคงของธุรกิจ สุดท้าย ไมค์ย้ำว่า Profit First ไม่ใช่การทำบัญชีส่งสรรพากร แต่เป็นระบบบริหารเงินสดที่ช่วยให้ธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน ไม่ใช่ปีศาจกินเงิน คำถามคือ ถ้าคุณเริ่มแยกกำไรไว้ก่อนวันนี้ อีก 90 วัน ตัวเลขในบัญชีของคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
Advanced Biz Media สร้างสรรค์คุณค่าที่ยั่งยืน